บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2 เรื่องการแต่งประโยคมาตรากกตรงมาตรา โดยครูนรินทร์รัตน์อยู่เย็น
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูรัฐอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูรัฐจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการแต่งประโยคจากคำมาตรากกตรงมาตรา เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคกันก่อนนะคะ ว่าประโยคนั้นคืออะไร ค่ะ ประโยคคือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียงกันให้ได้ใจความสมบูรณ์ สื่อความหมายได้ชัดเจนว่า ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เรามาดูโครงสร้างของประโยคกันนะคะ ประโยคประกอบด้วย ประธาน กริยา ประธานกริยานี้เราเรียกว่าประโยคสองส่วนนะคะ ต่อมานะคะ ประธาน กริยา และกรรม สิ่งนี้เราเรียกว่าประโยคสามส่วนนะคะ ค่ะ ประโยคจะประกอบไปด้วยประธานและกริยาค่ะ ประธานกริยาเท่านั้นหรือคะ อาจจะมีประโยคบางประเภทที่สามารถมีทั้งประธาน กริยา และกรรม เด็กๆคะ เด็กๆคงนึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะ ว่าประธาน กริยา กรรม นั้นจะมีหน้าตาของมันนั้นจะเป็นอย่างไร ประกอบไปด้วยอะไร เข้าด้วยกันถึงจะเป็นประโยค จะมีลักษณะเป็นอย่างไร ครูจะขอยกตัวอย่างประโยคนะคะ ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไร เด็กๆมองดูประโยคที่หนึ่งนะคะ ประโยคที่หนึ่งคือนกบินนะคะคำว่านกเป็นคำอะไรคะคำว่านก เป็นคำนามใช่แล้วค่ะ นกเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะส่วนคำว่า บิน เป็นคำกริยาค่ะ เพราะเป็นการแสดงการกระทำของนก จึงทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคค่ะนะคะ ประโยคต่อมานะคะ ฝนตกค่ะแน่นอนค่ะฝนเป็นคำนาม ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค และคำว่าตก เป็นคำกริยาค่ะทำหน้าที่เป็นคำกริยาของประโยคนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องประธาน กริยาและกรรมกันนะคะ ประโยคนี้เราเรียกว่าประโยคสามส่วนนะคะ ประโยคที่หนึ่งพ่อตอกตะปูค่ะเด็กๆคะคิดว่าคำใดทำหน้าที่เป็นประธาน ใช่ค่ะคำว่าพ่อค่ะ พ่อเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค และคำใดล่ะทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคคะใช่ค่ะคำว่าตอกค่ะ และก็คำว่าตะปูคำว่าตะปูนี้เป็นคำนามก็จริงแต่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ตะปูจะทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองนะคะคำว่ากรรมก็หมายถึงผู้ถูกกระทำนะคะ ประโยคที่สองนะคะ ประโยคที่สองคือนกจิกหนอนนะคะค่ะคำใดคะที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ใช่ค่ะนก นกเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธานคำว่าจิกคำว่าจิกเป็นกริยาทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคนะคะและคำว่าหนอนคำว่าหนอนล่ะคะเป็นคำอะไรหนอนเป็นคำนามแต่ทำหน้าที่เป็นกรรมค่ะ นะคะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าประโยคมีประธาน มีกริยา และมีกรรม ว่าเขามีหน้าตาเป็นอย่างไรแล้ว ต่อมานะคะ เรามาลองแต่งประโยคจากภาพกันบ้างนะคะ แต่ในประโยค แต่ละประโยคนั้นต้องเป็นคำที่มีมาตรากก ตรงมาตราเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างประโยคสองส่วนค่ะ ภาพที่เห็นเป็นอะไรคะ ใคร ใครในที่นี้คือนก นกทำหน้าที่เป็นอะไรคะ ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค นกทำอะไร นกบิน ค่ะ บิน เป็นกริยา ทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยค เพราะฉะนั้น ภาพนี้จะแต่งประโยคว่า นกบิน นะคะ เรามาดูประโยค3ส่วนกันบ้างนะคะ ภาพที่เห็นเป็นภาพอะไร ใคร ใครในที่นี้คือนก นก เป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค นกทำอะไรคะ นกจิก จิก คำว่าจิกทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคนะคะ เพราะฉะนั้น ภาพนี้แต่งประโยคได้ว่า นกจิกหนอน มีเพิ่มคำว่าหนอนขึ้นมา หนอนในที่นี้ทำหน้าที่เป็นกรรม อย่างที่เคยบอกมาแล้วใช่ไหมคะว่า กรรมคือผู้ถูกกระทำนะคะ ภาพต่อมานะคะ ใคร ใครในที่นี้เราจะให้เป็นคุณตานะคะ ตาทำอะไร ตาทำอะไรล่ะ ตาปลูก ปลูกอะไรคะ เพราะฉะนั้น ภาพนี้จะแต่งประโยคว่า ตาปลูกต้นไม้ มีคำว่าต้นไม้เพิ่มขึ้นมา ณ ตรงนี้นะคะ ต้นไม้เป็นกรรมนะคะ เพราะฉะนั้น ประโยคนี้แต่งได้ว่า ตาปลูกต้นไม้ค่ะ ภาพต่อมานะคะ ภาพที่เห็นใคร ใครก็คือแม่ค้า แม่ค้าทำอะไร ขาย นะคะ ขาย เพราะฉะนั้น ภาพนี้แต่งประโยคได้ว่า แม่ค้าขายดอกไม้ ดอกไม้เป็นกรรมนะคะ แม่ค้าเป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ขายเป็นกริยา ดอกไม้เป็นกรรม เพราะฉะนั้น ประโยคที่ได้คือแม่ค้า ขายดอกไม้นะคะ ภาพต่อมา ภาพที่เห็นใคร ใครก็คือเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงเขาทำอะไรล่ะ เด็กผู้หญิง เขาเล่น เล่นอะไร ภาพนี้แต่งประโยคได้ว่า เด็กผู้หญิง เล่นตุ๊กตา มีคำว่าตุ๊กตาเพิ่มขึ้นมา ตุ๊กตาในที่นี้เป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ ภาพต่อมานะคะ ภาพ ใคร แม่ แม่ทำอะไรล่ะ แม่ผูกค่ะ ภาพนี้จะแต่งประโยคได้ว่า แม่ผูกโบให้น้อง แม่เป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ผูกเป็นกริยา ผูกอะไร ผูกโบให้น้อง โบเป็นกรรมนะคะ โบเป็นกรรม เอาละค่ะ ต่อมานะคะ เรามาทดสอบความรู้กันนะคะ โดยครูจะให้เด็กๆใส่หมายเลข2หน้าข้อที่เป็นประโยค2ส่วน และใส่หมายเลข3หน้าข้อที่เป็นประโยค3ส่วนนะคะ เรามาดูประโยคแรกกันเลยนะคะ นกบิน เด็กๆคิดว่านกบินเป็นประโยคกี่ส่วนคะ2ส่วน ถูกต้องค่ะ นกเป็นประธาน บินเป็นกริยานะคะ ต่อไปค่ะ ตาปลูกผัก เด็กๆคิดว่าตาปลูกผัก เป็นประโยคกี่ส่วนคะ3ส่วนถูกต้องค่ะ ตาเป็นประธาน ปลูกเป็นกริยา ผักเป็นกรรมนะคะ เรียกว่าประโยค3ส่วน ต่อมานะคะ ปากแตก เด็กๆคิดว่าปากแตก เป็นประโยคกี่ส่วนคะ สองส่วนค่ะ เก่งมากค่ะ ปาก ปากเนี่ยเป็นคำนามก็คือเป็นประธาน แตกเป็นกริยานะคะ ต่อมาค่ะ เด็กปอกส้มโอ เป็นประโยคกี่ส่วนคะ สามส่วนถูกต้องค่ะ เด็กเป็นประธาน เด็กเป็นคำนามนะคะ เป็นประธาน ปอกเป็นกริยา ส้มโอเป็นกรรมนะคะ ประโยคต่อมานะคะ แขนข้างขวาหัก เป็นประโยคกี่ส่วนคะ เป็นประโยคสองส่วนถูกต้องค่ะ แขนเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธาน หักเป็นกริยานะคะ ส่วนข้างขวานั้นมาขยายแขน เพื่อทำให้รู้ว่าเป็นแขนข้างขวานะคะ ต่อมานะคะ แม่ผัดพริกปลาดุก เป็นประโยคกี่ส่วนคะ สามส่วนถูกต้องค่ะ แม่ผัดพริกปลาดุก แม่เป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ ผัดเป็นกริยา ผัดพริกเป็นกริยา พริกปลาดุก ปลาดุกเป็นกรรมนะคะ แม่ผัดพริกปลาดุกนะคะ ต่อไป ดอกรักเหี่ยวเฉา ดอกรักเหี่ยวเฉาเป็นประโยคกี่ส่วนคะ สองส่วนถูกต้องค่ะ ดอกรักคือชื่อดอกไม้นะคะ เป็นประธานนะคะ เหี่ยวเฉาเป็นกริยาค่ะ ต่อมาค่ะ น้องกลัวนกฮูก น้องกลัวนกฮูกเป็นประโยคกี่ส่วนคะ เป็นประโยคสามส่วนค่ะ ถูกต้องค่ะ น้องเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธาน กลัวเป็นกริยา กลัวนกฮูก นกฮูกเป็นกรรมนะคะ น้องกลัวนกฮูก ต่อมานะคะ ฝนตกหนักมาก เป็นประโยคกี่ส่วนคะ เป็นประโยคสองส่วนค่ะ ใช่ค่ะ ฝน ฝนเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธาน ตกเป็นกริยา หนักมากนั้นไปขยายคำว่าตกนะคะ ให้รู้ว่าตกเป็นยังไง ตกหนักมาก เพราะฉะนั้นคำว่าหนักไม่ได้เป็นกรรมนะคะ ต่อไป คุณย่าซื้อพริกหยวก เป็นประโยคกี่ส่วนคะ เป็นประโยค3ส่วนถูกต้องค่ะ คุณย่าเป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา พริกหยวกเป็นกรรมนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าทุกประโยคไม่ว่าจะเป็นประโยคสองส่วนหรือสามส่วนนั้น ในแต่ละประโยคจะมีมาตรากกเป็นตัวสะกดทุกข้อนะคะ ฉะนั้นครูจะทบทวนให้อีกสักครั้งหนึ่งนะว่า มาตรากก มาตรากกคือคำหรือพยางค์ที่มีพยัญชนะกเป็นตัวสะกด เรียกว่ามาตรากกตรงมาตรา
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูรัฐก็มีใบความรู้ มาให้เด็กๆได้ศึกษากันนะคะ และอย่าลืมทำใบกิจกรรมมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ